สาวยังไง
ชื่อกิ่งสุดา
ซื้อเข้าห้องดุเลยซื้อหยัง
หมวย
ซื้อหมวยซื้อลิ้นเด้
กิ่ง
ซื้อกิ่ง
แม่น อาย
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นี่
<laughs> เอาค่อยอายเนาะ
มาเล่นดุอยู่ปะ
บ่ได้สุมา
บ่ได้สุมา
เดี๋ยวโดนมาเถื่อไปเฮ็ดงานหลายกว่า
เออ
บ่ได้อยู่บ้าน
ไปเฮ็ดเวียกนี้ มาโดนแล้วปะ
มาประมาณสองเดือน ปกติแบบมาประมาณสองสามมื้อก็ไป แต่อันนี้แบบมาละเป็นเดือนเลยเลยมา
โอ้มาเป็นเดือนเลย คันไปเพชรแถวใดสุดหลาย
อยู่แถวท่าแขก
สุดตะเคกนี่
แม่น
บ่ได้ข้ามไทยปะ
ไทยก็ไปมาแล้วตั้งแต่โดนแล้ว
อ่า
พอแล้วพอแล้วอาย เด็กเด็กน้อยรีบโหวาน
ไปซะละ
ฮะ
สิไปซะนี่
ได้ไปใส่เบิ่งเขาเลยมาทำท้องแห่เลย
เราหย่าแล้ว
โอ้ยจริง
อยากโดด อยากโดดเด้
จะอาบน้ำเด
ซื้อสาวยัง
ชื่อหวาน
ซื้อสาวหวาน
แม่น
มาเล่นดุบ่อยู่นี่
ก็ดุอยู่
อ่า จักปีแล้วน้องหวาน
สิบห้า
สิบห้าปีบ่ได้เรียนบ่
บ่
เศร้าจักปีละ
ฮะ
เศร้าจักปีละเรียน
ประมาณ ถ้าเรียนแหละประมาณ มสามมสี่พู้นแหละ
อ๋อเศร้าเรียนแล้วเนาะ
ฮะ
อยู่บ้านเดียวกันปะ
บ่คนละบ้าน
คนละบ้าน
แม่น
งามเนาะงามทั้งสองเนาะ
งามบ่มีผู้เอา
ก็มีอยู่แล้วว่าตอนนี้
ยังบ่มี
ยังบ่มีอยู่
แม่น
แต่ว่าโสดแล้วบ่มีเนาะ ขอถามชื่อใหม่นี่คือว่าลืมไปแล้วชื่อสาวอยู่แล้ว
ชื่อหมวย
ผู้นี้เด้
ชื่อหวาน
สาวหมวยสาวหวาน แม่นแล้วเนาะ ผู้แห้งขอถามชื่อจึงจะจื้อ จะเป็นหยัง
จะถามอะไรเธอเลย
แม่นอยากลืมไว้ ต้องไปรีปลาแล้วฟังเห็นเนาะ
จะไปถ่ายไปขอนะ
สิกลับแล้วบ่
อ่ะแล้วแหละ
โอ้
พอเลยพอกินแล้ว ความสามารถพอกินเลย
อืม
อะ
อยู่ฮีนำบ่ท่วมใช่ปะ
นี่ของคนเขาพี่เขาแทนเขาบาง นี่เขาคิดเบ็ดนะคะ
เป็นทางสาวสองสาวพี่น้อง
นี่น้ำนั่นนี่ขอโทษนะวะ ไป
มาลิดุอยู่บ่สิเจ้าอะ
ฮะ
มาลิดุอยู่บ่
ก็ก็ได้ซื้อมา ก็โดนมากเลยมัน
พันก่อนทางหลัง ชม
นี่เป็นจะอาบด้วยพักคือเลย ใช้นี่มาแบบแห้งมาทางน้ำไป
จะดิ่งแล้ว
เออไหลนะ
เขาตันได้หาจงแต่สองทางดิ
อืม ที่นี่นะ อืม
สองข้างบน
เนี่ยบ่จงสองทางทางเดียวนี่แห้ง ปลาก็คือสิหลายมันลงเนาะ
นั่นมันเฮา
ปลาก็หลายสาวก็งาม
อืม มาต้มเหรอ
นี่คืออะไรกันเลย ทำแผลแผล
ท่วมแล้วมันแห้งน้ำหลายมันก็ท่วม
อืม
เขาห้องครัวยัง
ลงทางกันไหลแล้ว
บ่เขาห้องครัวยัง
บ่ฮู้
เออ
บ่ได้ซุมมา
สลับสลับประทาน
ฮะ
เขาเอิ้นสวนรับประทาน
สลับประทาน
อ๋อ ครัวซำ
สวนรับประทาน
ละ อืม
สวนรับประทานเขาเอิ้นนะคือบ่แม่นสวนสวนนะปลาหันหลายใช่แม่น
รับประทาน สวนบ่สวนรับประทาน
ปลาหลายค่ะ
สวนรับประทานพี่น้อง
อ๋อ
โอ้วิวก็งาม
อยู่งาน อ๋อโดดเลย
อุ้ยโดดเลย
โดดเลยค่ะแจ๊
<laughs> มาท่องเที่ยวบ่ไอ้
โดย เดี๋ยว เดี๋ยวโดดน้อง
โอ้เก่งเก่งเก่งผู้น้อย
โอ้ขี่รถสิบโดดเลยพักแค่อ๋อได้สิโต๊ะปะ
โอ้ลาสิฟังเหตุฟังเหตุอันนั้นนะฮะ
เราอันโยนอันนั้นลงมากินไปเบิ่งเนาะ
อืม
ไม่ได้ปะ
ลาสิ
คือปลาคือสิหลาย
โอ้ คักแล้วคักแล้ว
ส่งเธอแล้วส่งเธอแล้วยวนเลย อีนี่ก็ยังมาเชื่อ
ตัดต่อใหม่อีกวะ ไปครับทางนี้ไป
แค่นี้แค่นี้แค่นี้แหละ
ทางนี้แหละ
ทางนี้แหละ
มาเลยมาเลยวะ
จ่อเนาะ
จบพูดกันแล้ว
จ่อข้างหลังเพื่อ
โอ้ยลง เอาใจว่าเขาคิด
เห็นยัง
งามค่ะ
ว่าแดงหลายอยู่
ก่อน
อืมเย็นเลย ไปไปได้ปะ ไปได้ปะ
มันขึ้นไปเบิ้งทางนี้ทางนี้ ไปวันขึ้นแล้ว
วิวงามพี่น้อง
งาม
วิวก็งามสาวก็สวย
ใหญ่
แต่ตอนนั้น
ใช้
แต่ว่าแต่ว่ามันเจ็บว่าน้ำ
เมื่อวานเมื่อดานมา ไปก้อนได้จ้ะ อย่าพาเลยแอนนะ ใส่เราไปใส่เลย
เดี๋ยวเรา
เออเราใส่บิดเนาะ
อืมเรามาใส่เบ็ด ห้ามหยุด
เย็น
ป่าลงเป็นหมู่เลย
เอาจับไปเลย
หึ
ไม่เห็น
มือเปียกอยู่ แล้วแล้ว บันทึกกับตัวเอง
ขับเธอ
งามค่ะ
งาม
วิวงาม
อันนี้ก็งามเลย
บ่งาม
ยังโดนไปเห็ดเบีย
ยังไปบุคูสิไปไทยแบบ ได้ขับเป็ด
บ่ท่าเกี่ยวเข้ากันหรอวะ
บ่ฮู้บางทีก็ไปก่อนบางทีก็บ่ทันได้ไป
อ่า อยู่บ้านได้เจ้า
อยู่บ้านไฮ งับลงมาพี่ อายเขาก็เขาบ่อยากเข้าเลยเลย ปลาหลายค่ะ
คนโบราณแบบนี้เนาะ
มันบ่มีคน
แต่แล้วว่าอยู่วันนั้น
อยู่ไสเตน
วันนั้น
มากอย่างนี้
จักเด้อจักมากยังมีมากเนาะ
คือมีมาก มันก็เป็นมาก
ไปใส่มื้ออื่นสิจ้ะ
ฮะ บ่ฮู้ อยู่เรือนบางทีก็
โดดน้ำ
โดดแล้วไหมนะคะ
แต่ว่าการโดด
ฉันเคยอยู่บ้านเกินนะลงอาบน้ำพักเลย ได้ทำป่าจะเบ็ด ไปไป
ไปใส่อีก
ออกไป เย็นหน่อยหนึ่งบ่คือค่ะ
อืมเย็นเลย
เย็นหน่อยเลย ฮะ
ตัวนี้แหละงามเนาะตอนนั้น
วิว
ลมได้
อืม
งานนะ
งามก็คนงาม งามงามเลย ถ่ายอยู่นี้ เย็นเดี๋ยวเขาถ่ายค่อยค่อยได้วันนี้
ถ่ายแล้วนะเป็นหยัง ค่อยค่อยเฮ็ดเรื่องค่อยเพิ่นได้ค่อย
อาย
อะโด
เบิ่งสาวๆเพิ่นถ่ายรูปพี่น้อง
เดี๋ยววะ
ยิ้มอย่างเดียว
เดี๋ยววะ
อืมบังกอน
ยืนยืนยืน
อีกที
ไปไหม ลองลองตีเดี๋ยวลองออกเบิ่งหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ออกเบิ่งหนึ่ง
แบบนี้
เออ